อันนี้จากแบ่งปัน Racing นะครับ บี อาร์ ซี ครับผลิตภัณฑ์เพิ่มความแรงครับ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Performance ครับ ขับโดย พี่แจ็ค Racing ครับของดีหนองจอกครับ หนึ่งห้าห้าแปดครับหกสิบฟุต สี่ร้อยสองเมตร สิบจุดแปดเจ็ดหกครับความเร็วไป สองร้อยสาม รันที่สองวันนี้